สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กันกับ จี ที Guitar อีกแล้วนะครับ อยู่กับผมแฮมนะครับวันนี้เรามาคลังสินค้ากันนะครับ มาแกะสินค้า All Solid ราคาไม่แพง ต้องบอกเลยว่าก็อย่างที่ทำคลิปคลิปที่แล้วไปนะครับ ก็อันนั้นให้ดูคร่าวๆเนาะว่ามีสินค้าเข้ามานะครับ ประมาณ สี่ร้อย ตัว วันนี้นะครับก็มาคัดสินค้าเพิ่มเนาะเพื่อที่จะถ่ายแล้วก็ลงแพลตฟอร์มนะครับให้ลูกค้าเลือก ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลักๆนะที่เห็นก็ที่สวยๆนะก็จะเป็นแบรนด์นี้นะครับ เป็นแบรนด์นี้แบรนด์ซาลารี่นะครับ ที่เป็นแบรนด์ที่เขาขายฮ่องกงนะครับ ขายส่งฮ่องกง อ่าซึ่งโรงงานในจีนเนี่ยเขาก็น่าจะผลิตส่งฮ่องกงแหละ งานถือว่าแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกว่า inlay จัดจ้านนะ แล้วก็สเปคไม้ก็คุ้นเคยนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็น solid spruce นะครับ ไม้ข้างไม้หลังเป็น solid mahogany นี่ อ่า inlay แบบนี้เลยนี่ inlay แบบว่าเป็นลูกบากนะ นี่ ลูกบากแล้วก็มีสายฟ้าด้วย คอด้านหลังเนี่ยคือแบบคอด้านนะครับ เล่นง่ายแน่นอนสำหรับราคาครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่เกิน สี่พัน บาทนะ ทุกตัวนะครับเป็น all solid มาดูกันตัวนี้ก็เป็น all solid นะ นี่ไม้จัดมากเลยดูด้านข้างซะก่อน ด้านหน้าอ่า อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวอย่างที่เห็นแล้วว่าน่าจะมีแค่แบบละตัว สวยนะ หายากแล้วคิดว่าแล้วราคาบอกเลยว่า คือยังไงก็คุ้มอะครับ ราคานี้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นโคอะนะครับ ลองดูทั้งหน้าทั้งหลังแหละ คือลายมันสอดคล้องกันว่าน่าจะเป็นโคอะสินค้าสองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปวางหน้าร้านนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ มาลองได้ที่ จี ที Guitar นะครับ เดี๋ยวหน้าร้านจะมีวางโชว์เนาะราคาอย่างที่บอกครับไม่เกิน สี่พัน แน่นอนนะครับ All solid อ่าทุกตัวดีกว่า แล้วก็จะทยอยไปวางหน้าร้านเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะ ก็มาลองกันได้นะครับที่หน้าร้าน